ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนจำไว้ให้ดี เลือกนายกเทศมนตรี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังก้อที่เคารพ ผมสุวิทย์สวัสดี หรือเรียกกันว่าตู ขออาสาสมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังตะกอเขตสอง สังกัดทีมพลังท้องถิ่น โดยมีน้องเดียหรืออวิรุทธิ์โทสุวรรณลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังตะกอ ผมขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้พวกเราได้เข้าไปพัฒนาท้องถิ่นของเราให้ก้าวหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังตะกอที่เคารพผมนายธรรมรัตน์ทองวังหรือว่าแม่นข้อลง เสนอตัวลงสมัครเป็นสมาชิก สภาเทศบาลตำบลวังตะกอ ในเขตเลือกตั้งที่สองสังกัดทีมพลังท้องถิ่น มีน้องเดีย อาวิรุธโทสุวรรณลงเป็นนายกเทศมนตรี ผมก็ต้องขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังตะกอ ให้พวกเราได้เข้าไปทำ พัฒนาท้องถิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังก้อที่เคารพรักทุกท่านผมนายวิรยุทธ์แห่งปาน หรือชื่อเล่นเรียกกันว่ามี่ ผมขอเสนอตัวลงสมัคร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังตะกอในเขตเลือกตั้งที่สองสังกัดทีมพลังท้องถิ่นโดยมีนายอนิรุทธโทสุวรรณหรือเดีย ลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรี ซึ่งผมก็ต้องขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังก้อทุกท่าน เพื่อให้พวกเราได้เข้าไปพัฒนาบ้านเกิด ในของเราให้ก้าวต่อไปใน สถานการณ์ที่ดีๆผมคิดว่าถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คนรุ่นใหม่และก็คนที่มีความรู้ความสามารถได้เข้ามาพัฒนาเพื่อพ่อแม่พี่น้องวังก้อทุกท่านขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาววังตะกอที่เคารพ ผมนายสาครชัยวิเชียรหรือสทเป้ ผมขอเสนอตัวลงสมัคร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังตะกอเขตสองสังกัดทีมพลังท้องถิ่นโดยมีน้องเดียอาวิรุโทสุวรรณสมัครลงเป็นนายกเทศมนตรีตำบลวังตะกอ ผมขอโอกาสขอขอโอกาสขอแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาววังตะกอให้ผมได้พัฒนาวังตะกอให้เจริญก้าวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาววังตะกอที่เคารพ ผมนายณัฐวิทย์แสนเฉยหรือเรียกกันว่าเมฆ ผมขอเสนอตัวลงสมัครเป็นสมาชิกเทศบาลตำบลวังตะกอในเขตเลือกตั้ง ที่สองสังกัดทีมพลังท้องถิ่นมีน้องเดียอวิรุทธ์โถสุวรรณลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรีผมต้อง ขอ การสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังตะกอให้พวกเราได้เข้าไปพัฒนาบ้านเกิดท้องถิ่นของเราให้ก้าวต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวตำบลวังตะกอที่เคารพ ดิฉันรัตนาข้าวสุวรรณหรือที่เรียกกันว่านา ดิฉันขอเสนอตัวลงสมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังตะกอในเขตเลือกตั้งที่สอง สังกัดทีมพลังท้องถิ่นซึ่งมีน้องเดียอวิรุทธิ์โถสุวรรณลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรี ดิฉันพร้อมที่จะทำงานเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังตะกอ ดิฉันก็ต้องขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังตะกอให้พวกเราได้เข้าไปพัฒนาบ้านเกิด ท้องถิ่นของเราให้ก้าวหน้าต่อไป พลังท้องถิ่นพลังคนวังกอทางเลือกใหม่หัวใจประชาชนสวัสดีค่ะ
อ้าวขอให้โชคดีทุกๆคนนะ เราในฐานะที่เป็นคนพื้นที่วังตะกอ สิ่งที่เราจะทำก็คือพัฒนาท้องที่ของเราให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอให้โชคดีทุกๆคน
อวิรุทโธสุวรรณอาสา จะพัฒนาเพื่อพี่น้องลูกหลาน วังตะกอจะเจริญก้าวไกลซื่อสัตย์โปร่งใสตั้งใจทำงานเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลือกอวิรุธพัฒนา